ข้างในเต็มเลยพี่ค้างคาวพี่
ข้างในเต็มเลยเหรอ
ใช่พี่
ก็น้องชายผมนะเจอค้างคาว
เฮ้ยพี่ผมเจอคนพี่ เฮ้ยพี่ถอยพี่ถอย
เฮ้ย ใคร
ไม่รู้พี่
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยอย่าเข้ามาเลย เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาทุกๆท่านเลยนะ วันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมได้มากับน้องชายผมนะท่านผู้ชมนะ
สวัสดีครับ
นี่นะ
ผมชื่อพีทนะครับ
นี่นะครับผมก็วันนี้ผมจะพาน้องผมนะครับ ไปสำรวจบ้านร้างที่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ก็เหมือนกับว่าจะมีรูโพรงเล็กๆนะท่านผู้ชมจะมีค้างคาวเนี่ยเข้าไปอยู่เต็มเลยนะครับก็ผมเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็ผมเลยชวนน้องผมมาด้วยคนหนึ่งนะท่านผู้ชมนะก็โอเคครับผมใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะท่านผู้ชมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องชายผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะท่านผู้ชมนะ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับผม นี่นะท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมกับ น้องชายเนี่ย ก็ได้เดินมาถึงที่บ้านร้างแล้วนะท่านผู้ชม นี่นะ ห้องเนี่ยใหญ่มากเลยนะ
มีอะไรบ่พี่
ก็เดี๋ยวเรานะ จะตรงไปที่ รูนั่นเลยนะท่านผู้ชม เหมือนกับว่าจะเป็นถ้ำค้างคาวนะครับ เหมือนกับว่ามันจะอยู่ใต้ข้างใต้บ้านนะท่านผู้ชมนะ นี่นะผมอยู่ในกลางป่าเลยนะท่านผู้ชม ก็ได้เดินเข้ามาได้สักพักหนึ่งนะ ลุยเข้ามาเลยนะท่านผู้ชมนะ มุดป่าเข้ามาเลยนะครับ เป็นไงมุดเข้ามาเหนื่อยไหม
เหนื่อยเลยพี่
ไปเดินแล้วเนี่ย เดินลงมาทางนี้ รูนะมันจะอยู่ข้างล่างนะท่านผู้ชม <coughs> เจอรูอะไรไหม
นี่ไงพี่
ใช่ไหม
นั่นนะ
ลองเดินไปดูก่อนใช่ปะ
ใช่พี่
เจอใช่ไหม
เจอพี่
น้องผมเนี่ยก็เจอเหมือนกับว่ามีรูนะท่านผู้ชมนะ
รูเบลเลอร์เลยพี่
รูใหญ่ปะ
ใหญ่ดิ
เข้าไปได้ไหม
เข้าไปได้อยู่พี่
น่ะเขาเดินเข้าไปเลยดิ กล้าเข้าไปปะ
กล้าพี่
เนี่ยน้องชายผมเนี่ยกล้านะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะให้น้องชายผมนะเดินเข้าไปก่อนนะครับ เหมือนกับว่ามีค้างคาวด้วยนะท่านผู้ชม
พี่เจอค้างคาวอ่ะ
เจอไหม
เจอพี่
น้องเนี่ยเจอค้างคาวนะครับผม นี่นะท่านผู้ชมนะ อยู่ในกลางป่าเลยนะ นี่ก็4 ทุ่มกว่าแล้วนะท่านผู้ชมนะ พวกผมเนี่ยมาดึกมากเลยนะ รอบๆเนี่ยมีแต่ป่าไผ่นะ
พี่เสียงอะไรไม่รู้พี่
เฮ้ย เสียงอะไร
ไม่รู้พี่
ฮะ
อยู่ข้างในอะพี่
เสียงอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมผมก็ได้ยินเหมือนกันนะ
เสียงขู่อะไรไม่รู้ เสียงขู่อะไรไม่รู้พี่
เจอแล้ว FC ข้างในนู้นเลยนะ
เข้าไปไหมพี่
เอ็งกล้าเข้าไปปะ
ไปดิพี่
ข้างในนู้นเลยนะท่านผู้ชม ไป
ไปพี่
เอ็งลองเดินเข้าไปก่อน เอ็งมีมีดอะ เขามีมีดนะครับผมเนี่ยจะให้เขาเดินไปก่อนนะ
กินเรื่องอัพเลยพี่
เจอแล้ว เหม็นไหม
กินอะไรไม่รู้พี่
เข้าไปดิ มีค้างคาวหรือเปล่า
มีพี่
มีเยอะป่ะ
ไม่ค่อยเยอะพี่มันไปไหนกันหมดไม่รู้ มี2-3 ตัวเองพี่
อ๋อเจอไหมครับท่านผู้ชม นอนอยู่นู่นนะ
มันบินมาแล้วพี่นะ
ขี้ค้างคาวมีเยอะไหมเนี่ย ดูได้เจอมั้งวะ
ไม่เจอเลยพี่น่าจะมีอยู่มั้ง
เดี๋ยวเรานะจะมาเก็บมูลค้างคาวนะท่านผู้ชม นี่นะ เตรียมมีดไว้ด้วยนะครับผมเผื่อมีอันตรายอะไรนะ ไปเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในหน่อยมันมีรูข้างในหน่อยหนึ่งนะท่านผู้ชม ไป อ๋อเอ็งถือไฟฉายนะ
เอาพี่
ไป เดินเข้าไปก่อนเลย
เนี่ยพี่เห็นของเขาไหมพี่
เจอไหม
เนี่ยพี่
นี่นะ
พี่เสียงอะไรวะ
เสียงอะไร พี่ซีเจอไหมครับ มีรูเข้าไปอีกลึกเลยนะ
เสียงอะไรวะพี่
เสียงอะไรพี่ <coughs> เหม็นมากเลยนะท่านผู้ชม
น่าพี่ขี้ข้างคาวเต็มเลย
นี่นะท่านผู้ชมก็เหมือนกับว่า มีคนมา เอามูลค้างคาวด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ เป็นมากนะเจอแล้วพี่ค้างคาวเนี่ยเต็มเลยนะเกาะอยู่ตามกำแพงนะ เฮ้ยบินละ
เดินไปเช็คข้างในพี่
เอ็งกล้าเข้าไปปะล่ะ
ไปเลยพี่
ไปได้เลย ก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ มันเป็นรูโพรงแบบลึกเข้าไปเลยนะ
มีอะไรปะวะ
เนี่ย มูลค้างคาวเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ เจอ
ข้างในเต็มเลยพี่ค้างคาวพี่
ข้างในเต็มเลยเหรอ
ใช่พี่
ก็น้องชายผมนะเจอค้างคาว
เฮ้ยพี่ผมเจอคนพี่ เฮ้ยพี่ถอยพี่ถอย
เฮ้ย ใคร
ไม่รู้พี่
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยอย่าเอามาเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ถอย พี่ถอย พี่ลงมาข้างล่างพี่
ผู้ชมฮะ มีอะไรฮะ
เฮ้ยพี่มันถือมีดด้วยพี่มีดมันยาวเลยพี่ ใครครับพี่
เบาๆ เขาพูดอะไรพี่
มันบอกมันจะฆ่าพวกเราอะพี่
เบาๆเบาๆ
มันมาแล้วพี่ มันจะลงมาพี่
มันมา
มันจะลงมาพี่
ถอย
มันจะลงมาพี่
ถอยก่อน
ลงไปข้างล่างพี่ลงมา
มันมาแล้วพี่ ใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็น
เร็วพี่เร็ว เร็วพี่เร็ว มองเห็นทางพี่
พี่แล้วไปมาไหนแล้วเนี่ย
มันตามลงมาพี่มันตามลงมามันตามลงมา มันวิ่งลงมาพี่
พี่ทางไหนพี่
ลองดูตอน
พี่ถอยเท้า เดี๋ยว
เอาพี่
ตามมาอีกป่ะ
ไม่เห็นพี่
ไป โอ้โห เฮ้ย
รองเท้าหลุดจัง อยู่ที่รวมพี่
นี่อะไรวะ
เหนื่อยพี่
ฮะ
เหนื่อยพี่ เดินขึ้นไปไหมพี่ เฮ้ยพี่มันยืนอยู่นู่นน่ะ
ไหน
นู่นน่ะพี่เห็นไหม มันยืนอยู่นู่นน่ะ มันกำลังเดินมาพี่ พี่เห็นไหมพี่ น่ะพี่ร่างดำๆเลยพี่ มันถือมีดลงมาพี่ มันชี้มีดใส่เราพี่
ไหนลองเดินขึ้นไปข้างบนได้ป่ะ
ทางตันเหรอพี่
นี่
ทางได้ไหมพี่
ท่านผู้ชมเหมือนกับว่าเราเนี่ย เดินมาเจอทางนะ
เจ็บเจ็บ
เป็นไง
เจ็บพี่
ไป เฮ้ย
เดินนำหน้าพี่
ไหนลองเดินไป ท่านผู้ชมครับ
ไปไหนแล้ววะพี่
เจอมั้ย
มีระวังมีเสียงเท้าอยู่พี่ มีเสียงเท้าได้ยินไหม
ไปดิเดินไป เดินมาดิมา
มีไหนวะ ระวังนะพี่ระวังนะ
เฮ้ย
ด้วยพี่ระวังมันซุ่มนะพี่ ระวังมันซุ่มนะ
เดินนำหน้าดิ
ระวังมันซุ่มนะ
เออเดินไปก่อน
อยู่ไหนวะ
อยากรู้นะมันเป็นใครนะท่านผู้ชม โจรป่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ นี่น้องผมนะก็ได้ถือมีดไว้ด้วยนะ ไหนส่องไปในกอไผ่ เจอไหม
ไม่เจอพี่ ไปไหนแล้วไม่รู้
ฝั่งนู้นนะ นู้นนะ ฝั่งนู้นนี่ เจอไหม
ไม่เจอพี่
เดินไปดิ
ระวังนะพี่ระวังนะระวังนะ มันไปไหนแล้ววะ
ไปไหนละ
ไม่รู้อ่ะพี่ เดินขึ้นไปข้างบนไหมพี่ เฮ้ย อะไรวะ
ใครพี่
ไม่รู้พี่ ไม่ใช่
เฮ้ย เสียงอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ
อยู่ไหนวะ
ส่องให้ทั่วๆนะ เจอไหมพี่สิ
มันขึ้นไปข้างบนแล้วมั้งพี่
พีทไหนลองส่องบ้านล้างดิ เจอไหม นู่นนะอยู่ข้างบนเลยนะ
ไม่เจอเลยพี่
นู่นเลยนะท่านผู้ชม หิ่งห้อยนะเจอไหมฮะ เจ็บเลยนะวิ่งมานะท่านผู้ชม
เอาไงต่อพี่
เนี่ยพอไปมัน อะไร เฮ้ยพี่ ฟันฟันพิษฟันฟัน ฟันเออฟันพิษฟันฟัน ฟันเออเออเอา
เอาไงวะฮะ
พิษเอา
เอาไงวะ
เออเอา
เอาไงวะเอาไงวะ
นั่นแหละพิษเอาเลยเอาอีกเอาอีก
ใครว่าไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร พี่สองมีมันนี่พี่
มันมีมีดไหม
นี่พี่
โอ้โห
ปล่อยดิไอ้สัตว์
นี่นะท่านผู้ชม เฮ้ย
พี่มันจะพื้นพี่
เฮ้ยพีท ไปเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเพ่นกันดีกว่า ไป ดูด้วยดูด้วยดูดูดู
อย่าไอ้สัตว์
ไปนะ ไปไปไปเองอยู่ข้างหลังพี่ไปนะ ดูด้วยคอยดูไว้
พี่ส่องไฟหน่อยพี่
คอยดูมันไว้ก่อน คอยดูมันไว้ นอนนิ่งเลยนะท่านผู้ชมนะ
นี่ครับพี่มีดเล่มยาวเลยนะพี่
นี่นะ เฮ้ย
ไปพี่มันจะลุกพี่ ไปพี่กลับ กลับดีกว่าพี่ มันลุกพี่มันลุกมันลุก
เฮ้ย เจอไหมพี่ซี เหมือนกับว่าแกเนี่ยลุกขึ้นมาต่อนะท่านผู้ชม เฮ้ย
ไปซ้ำไหมพี่
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆป่ะ
ไปพี่ไป
เดี๋ยวเราเนี่ยจะเปิดหน้ามันนะท่านผู้ชมนะ พีทลองดูสิ
ใครก็ไม่รู้พี่
ใคร
ไม่รู้จักเลยพี่ไม่เคย
เปิดหน้ามันเลยเปิดหน้ามัน
เฮ้ยไม่เปิดพี่
อะไรพี่ระวังไว้ระวังระวังถอยมาก่อนถอยมาก่อน ระวังระวัง เหมือนกับว่ามันน่ะไม่ให้เปิดหน้านะท่านผู้ชมนะ ไปดูดิไปเปิดดูอยากจะเห็นหน้ามันเป็นใคร
พี่มันพูดผม พี่มันฟังเลยพี่ เฮ้ยเฮ้ย ฟันเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พี่มันขู่พี่ เหมือนเสือเลยพี่
อะไรนะ
เหมือนเสือเลยพี่
มันเสือเลยเหรอ
ใช่พี่ มันไม่ตายพี่โดนฟันหัวพี่
ดูพี่สิ เหมือนกับว่ามันลุกขึ้นมานะ
เอาไงพี่
เฮ้ย เฮ้ย มันลุกขึ้นนะพี่สิ เสียงไหม
ไป
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ไปไป มันไปแล้วพี่ มันเจ็บหนักเลยพี่ มันเสือเลยพี่
เหมือนเสือเลยใช่ไหม โอเคครับพี่ซีเดี๋ยวผมเนี่ย กับน้องเนี่ยจะขอตัวกลับแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็มาสำรวจบ้านร้างเนี่ย เจอกับโจรป่านะครับ ดูเหมือนกับมันชี้หน้าผมด้วยนะ ยังไม่ไปนะท่านผู้ชม ตรงแถวๆนู้นเลยนะ
มันล่อให้เราไปหาวะพี่
ไป ไป เดี๋ยวเรานะกลับบ้านกันดีกว่าไป ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรานะไว้เจอกันข้างนอกครับผม เดี๋ยวเรานะจะรีบออกจากที่นี่ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมกับน้องชายผมนะ ก็ได้ออกมาจากที่บ้านร้างแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ผมเนี่ย ไปสำรวจข้างในถ้ำนะครับ เจอกับโจรด้วยนะท่านผู้ชมนะ ไม่รู้ว่าเป็นโจรหรือคน เสพยานะครับท่านผู้ชม ก็เราเนี่ยได้แย่งมีดเขามาได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่เลยนะครับผม มีดเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะดู นี่เลยนะ โอ้ ก็ ผมกับน้องผมเนี่ยก็เกือบโดนไล่ฟันเลยนะท่านผู้ชมนะก็โชคดีมากเลยครับที่น้องผมเนี่ย ฟันโดนมันเต็มๆเลยนะท่านผู้ชมนะก็อาการเนี่ยสาหัสเลยนะท่านผู้ชม ก็โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก็ผมกับน้องผมเนี่ยขอลาเท่านี้ก่อนนะครับก็ใครที่ชอบก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องชายผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ